หะดีษบทหนึ่งจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวอย่างนี้นะครับได้บอกว่าอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดินค็อยรอ เมื่อใดก็แล้วแต่ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรารถนาให้บ่าวคนหนึ่งได้รับความดี ปรารถนาให้คนหนึ่งได้รับความดี ปรารถนาให้คนในดุนยานี้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ทรงรักเนี่ยได้รับความดีบิอับดินด้วยบ่าวคนหนึ่งคนใดของพระองค์เนี่ยได้รับความดีอัจญะละอัจญะละละฮูอัลอุกูบะอัลอุกูบะตุฟิดดุนยา นั่นก็คือว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ อุกูบะบทลงโทษมาในดุนยานี้เลย อัลลอฮ์จะไม่รอให้พระองค์นั้นอะไร ไปลงโทษทีเดียวในอาคิเราะห์ดังเช่นนี้จึงเป็นการบ่งบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กำลังใจบุคคลที่โดนทดสอบอยู่ในขณะนี้ว่านี่คือเครื่องหมายของความรักที่อัลลอฮ์ได้ให้ประสบในดุนยา นะครับอัจญะละฮูอัลอุกูบะตุฟิดดุนยาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อะไรครับให้อุกูบะห์เกิดขึ้นกับเขาในดุนยานี้ วะอิซาอาราดะบิอับดิฮิอัชชัร และเมื่อใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บ่าวคนหนึ่งประสบกับความชั่ว อัลลอฮ์จะปล่อยปละละเลยเขาอัลลอฮ์จะไม่สนใจเขาเป็นอย่างไรครับ อัมซะกะอันฮุบิซัมบิฮิฮัตตายูวัฟยูวัฟฮัตตายูวัฟฟียบิฮิเยามัลกิยามะห์ โดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะจะงดเว้นจากการลงโทษเขาในดุนยานี้และไปรวมทีเดียวในวันกิยามะห์วันอิยาซุบิลลาห์นี่คือการปล่อยปละละเลยของพระองค์เพราะฉะนั้นคนที่โดนทดสอบทั้งหลายในดุนยานี้ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดทดสอบจากมุซีบะห์เรื่องการงานทดสอบจากมุซีบะห์เรื่องคนรักคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณคนที่รักคนที่เป็นภรรยาคนที่เป็นสามีคนที่เป็นลูกทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้บททดสอบเพื่อเติมเต็มความรักของพระองค์ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือซอบัตแล้วก็อดทนอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราจะกลับคืนสู่พระองค์ หะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการดำรงชีวิตในดุนยานี้เพื่อให้เราทุกคนนั้นได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมิได้หมายความว่าอัลลอฮ์ทรงรังเกียจเรามันขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนกันว่าเราปฏิบัติตัวอย่างไร เรากระทำตัวอย่างไรถ้าเราเป็นเป็นบุคคลที่ไม่สนใจศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราอยู่สะดวกสบายแล้วไม่มีบททดสอบเนี่ยมิได้หมายความว่าอัลลอฮฺรักเรานะนั่นอัลลอฮฺรวมไว้จัดการเราทีเดียววัลอียาซุบิลละห์เรายังคิดว่าแบบนี้นะครับให้อัลลอฮฺจัดการเราเหมือนกับกอรูนเหมือนกับฮามานเหมือนกับฟิรเอาซะจะดีกว่าดีกว่าไปปล่อยให้เรานั้นไปเจอเจอทีเดียวแล้วเราแก้ตัวอะไรไม่ได้ตรงนี้เองนะครับจึงเป็นบททดสอบหรือเป็นเรื่องที่ตักเตือนว่าเมื่อใดที่เป็นบททดสอบกับเราเราอย่าได้ตีโพยตีพายเราอย่าได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอีกแล้วเหรออัลลอฮฺทดสอบฉันอีกแล้วเหรอคราวที่แล้วโควิดฉันก็แย่แล้วโควิดครั้งนี้ฉันมาแย่อีกเหรอแล้วฉันจะอยู่ยังไงดุนยานี้ เรื่องราวต่างๆนานามากมายเป็นผลจากสิ่งที่เราเองไม่ได้เข้าใจเรื่องราวของศาสนา เราไม่เข้าใจหลักการอิสลามเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกว่าอินนาอิซมินญะซาอีมาอิซมินบาลาท่านนบีบอกเป็นเป็นแบบอย่างเลยนะครับในการดำรงชีวิตว่า ความยิ่งใหญ่ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผลตอบแทนที่ใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะอาอัลลอฮ์มูนี่แปลว่าใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าผลตอบแทนอื่น ใหญ่มากที่สุดคือเรียกว่าเป็นอิสมุนตัฟดีคือเรียกว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยยังไงครับ ท่านนบีบอกว่าอินนาอิซมิดญะซาผลตอบแทนที่ใหญ่ยิ่งมาจากอะไรครับมาอาอิซมินบาลามาจากบททดสอบที่ใหญ่กว่า คือหมายถึงว่าบททดสอบใหญ่ขนาดไหนผลตอบแทนรออยู่เนี่ยใหญ่กว่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีจึงบอกว่าอินนัลลอฮะตะอาลาอิซาอะฮับบะกอมัน เมื่อใดก็แล้วแต่ท่านนบีจึงบอกว่าเมื่อใดก็แล้วแต่โดยแท้จริงหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด รักใครก็แล้วแต่ในคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดในกลุ่มนั้น อิบตะลาฮุมอัลลอฮ์จะทดสอบเขา อิบตะลาฮุมอัลลอฮ์จะทดสอบเขา เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์รักใครอัลลอฮ์จะทดสอบเขาเหล่านั้นอิบตะลาฮุม ฟะมันรอดียะฟะลาฮุรริฎอ ท่านนบีบอกว่าอะไรครับใครที่พอใจกับบททดสอบนั้น ขอบคุณกับบททดสอบนั้นอดทนกับบททดสอบนั้นรอดียะนี่แปลว่าพอใจ แปลว่าปลื้มแปลว่าแปลว่าไม่ไม่โวยวาย ไม่ตะโกนโวกเวกไม่พอใจไม่มีสิ่งที่คือเรียกว่าผลตอบแทนจะ ใหญ่ยิ่งจะมากเนี่ยในบททดสอบเนี่ยฟามันรอดียะท่านนบีบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่พอใจ ขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อดทนขอบคุณบนการอดทนด้วยนะอดทนเขาเรียกว่าฟะซับรุนญะมีลท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยตอนบททดสอบเนี่ยในอายะห์กุรอานบอกว่าท่านนบียูซุฟอดทนไม่ธรรมดานะอัลลอฮ์ชื่นชมบอกว่าฟะซับรุนญะมีล การอดทนที่สวยงาม ตีโจทย์ยากนะคำว่าอดทนที่สวยงามนักวิชาการบอกว่าคำอดทนที่สวยงามหมายถึงการที่คนคนนั้นอดทนแล้วสามารถกระทำความดีได้ต่อเนื่องเลย คือสามารถที่จะพูดซิกรุลลอฮ์ออกมาได้อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนผมเคยมีญาติคนหนึ่งนะรู้สึกชื่นชมนะและคำแรกที่เขาเนี่ยนะครับได้ได้เรียกว่าได้พูดออกมาแล้วผมเองได้ยินกับหูของตัวเองเนี่ยนะครับเขามีลูกหลายคนนะครับแต่มีลูกชายแค่คนเดียว ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยนะครับมาเสียชีวิต อัลลอฮฺอักบัรอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ด้วยความอดทนของ คนเป็นพ่อนี่นะครับมีลูกชายที่จะสืบสกุลต่อไปเนี่ยแค่คนเดียวเนี่ย จับร่างของลูกนี่นะครับอุ้มลูกขึ้นแล้วก็บอกว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ไม่ได้โวยวายด้วยความสงบนิ่งเลยนะครับนี่แหละคือเรียกว่าซอบรุนญะมีล เรียกว่าอดทนที่สวยงาม